محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم النبي محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. กับท่านพี่น้องผู้ที่มีเกียรติเคารพรักยิ่งทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้เราให้เตาฟิกกับเรา เอื้อกับเรา ให้เรานั้นได้พบประสบกับเดือนรอมฎอนและให้เตาฟิกกับเราได้ รับรอง รอมฎอนเอาไว้กับตัวเราหมายถึงว่าเราถือศีลอดตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์ พี่น้องก็ ผ่านเข้ามาแล้วก็เกือบครึ่งเดือนวันนี้ ขออัลลอฮ์นั้นทรง ให้ความดีงามและตะบะ และบารอกาต ของเดือนรอมฎอนที่พระองค์ได้วางเอาไว้ในรอมฎอนนั้น ขอให้สิ่งเหล่านั้น มาได้เป็น ประสบพบกับตัวเรา พี่น้องเดือนรอมฎอน มีความจำเริญมหาจำเริญยิ่งกว่ามหาจำเริญ เป็นเดือนที่มีเกียรติและมีค่ามาก และหลายคนพี่น้องเมื่อเดือนรอมฎอนผ่านพ้นไป บาปของเขาก็เกลี้ยงไปด้วย แต่หลายคนพี่น้องยังโชคร้าย ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเดือนรอมฎอน ท่านนบีท่านญิบราอีลได้ กล่าวสาปแช่ง คนที่เดือนรอมฎอน ได้มาประสบ พบกับเขา แต่เขายังไม่ได้รับการอภัย ท่านญิบราอีลบอกว่าขอให้คนนั้นวิบัติ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าอามีนโอ้อัลลอฮ์จงรับโทษ คำแช่งของหัวหน้าเทวทูตก็คือท่านญิบราอีล คำกล่าวอามีนของบรรดาหัวหน้าของบรรดารอซูลทั้งหลายคือท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันหนักหนาสาหัสมากพี่น้อง มันหนักหนาสาหัสมากสำหรับคนที่พี่น้อง เขานั้นเดือนนี้ได้ประสบกับเขา แต่เขายังไม่ได้ถือศีลอด และไม่ได้ภาคเพียรอามานต่างๆของเดือนรอมฎอนพี่น้อง นะ อันนี้เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนับว่าโชคร้ายยิ่ง เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทำให้เดือนนี้ทั้งเดือน <coughs> เป็นเดือนจำเริญ10วันแรกพระองค์ได้ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเราะห์มัต ความเมตตาความอบอุ่นความสบายใจ10วันกลางพี่น้อง <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้เดือนนี้ เป็นเดือนแห่งการอภัยโทษ แล้วก็10วันหลัง <coughs> พระองค์ได้ทำให้เดือนนี้เป็นการปลดปล่อยคอพวกเราไม่ถูกพันธนาการกับไฟนรกยะฮันนัม นะครับ และอัลลอฮ์ยังประกาศ อภัยโทษให้กับเราในเดือนนี้ถ้าหากว่าเราประกอบอามานเล็กๆน้อยๆตามภาษีภาษาของเรา อัลลอฮ์ก็ประกาศให้อภัย เราถือศีลอดละศีลอดพระองค์ก็ประกาศอภัยให้กับเรา เราละหมาดตะราวีห์ พระองค์ก็ประกาศอภัยให้กับเรา พี่น้องเราเลี้ยงอาหารคนอื่นเอาอินทผลัมหรือไปเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนคนอื่นนะครับเลี้ยงอาหารคนอื่นพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประกาศอภัยให้กับเรา เป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้องพี่น้อง option แบบเนี้ย มันจะไม่มีอยู่ในเดือนอื่นๆนอกจากรอมฎอน และประตูสวรรค์พี่น้อง เปิดอ้ากว้างเอาไว้เพื่อต้องการ รับให้เกียรติกับผู้ที่ถือศีลอด ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เข้าแต่บอกเขาล่วงหน้าแล้วว่า ประตูสวรรค์สำหรับเจ้านั้นเปิดไว้ล่วงหน้ากว้างขวางอย่างกว้างขวางแล้วอันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งกับ คนที่ได้รับข่าวนี้ว่าเขาถูกต้อนรับแบบนั้นแบบนั้นนี่แหละครับรอมฎอน พี่น้องเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่ การอภัยจากอัลลอฮ์นี่รู้สึกว่าถูกมากไม่แพง เป็นการอภัยที่ถูกมาก แล้วก็ง่ายมากด้วยพี่น้อง เป็นการอภัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง ง่ายมากให้กับเรา แต่พี่น้องโอกาสนี้ถ้าหากว่า เราปล่อยให้มันหลุดมือไป ไม่ฉวยวิกฤตไม่ฉวยโอกาส ว่าเรานี่คนอ่อนแอ อามานเราเล็กน้อยละหมาดเราเล็กน้อยฮัจญ์เราไม่แทบจะเล็กน้อยซะกาตเราเล็กน้อยอะไรอะไรของเราพี่น้องเล็กน้อยหมด หรือว่ายิ่งใหญ่ แต่เมื่อเดือนออปชั่นเข้ามาเดือนนี้เข้ามา เราก็ยังปล่อยให้อามานของเราเล็กน้อยชัยฏอนก็ถูกล่ำ คุณค่ามหาศาลถูกโยนมาให้เรา ภาชนะเท่าไหร่ที่เรามีพี่น้อง ภาชนะเท่าไหร่ที่เรามี ควรจะเอาห่อเอาออกมาให้หมดแล้วมาใส่ให้เต็มรับเราะห์มัตของอัลลอฮ์ให้เต็ม เป็นเดือนที่มีเกียรติมีค่ามหาศาลพี่น้อง และอีกอย่างพี่น้องเดือนนี้จิตใจของเราจะอ่อนโยนอ่อนนิ่ม มากกว่าเดือนอื่นๆและใจนี่อยากจะกระชับสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ มากกว่าเดือนอื่นๆดังนั้นแล้วมันเป็นอีกโอกาสหนึ่ง ที่เราจะต้องทำก็คือการเตาบัตต่ออัลลอฮ์ เตาบัตจากบาปที่เราเคยชินทำมาตลอด11เดือน ที่เราเคยเอารัดเอาเปรียบคนโน้นคนนี้ที่เราเคยวางแผนวางกับดัก ที่เราเคยคิดทำลายเขา หรือว่าบาปต่างๆพี่น้องบาปซีนาบาปกินดอกเบี้ยบาปอะไรต่างๆเราก็ทำการเตาบัตพี่น้อง นะเพราะบาปที่ แล้วก็ทำการอิสติฆฟาร์และเปิดอกเปิดใจพี่น้อง ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์นะครับ และหวังว่ารอมฎอนผ่านพ้นไป เราก็ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์นะครับ ท่านนบีเนี่ยท่านออกมาเตือนล่วงหน้า ออกมาเตือนอุมมะฮ์ของท่านล่วงหน้าก่อนที่รอมฎอนจะเข้ามาถึงเพื่อให้เตรียมการต้อนรับความยิ่งใหญ่และก็กอบโกย และที่สำคัญพี่น้องเดือนรอมฎอนเนี่ย ที่เราจะต้องปฏิบัติ <coughs> ก็คือการซอบัรการอดทน ใครพูดอะไรไม่เข้าหู ก็เราก็จงฟังแล้วก็เงียบฝึกเงียบ การซอบัรพี่น้องการที่ว่าเราต้องมัดอารมณ์ของเราให้อยู่กับอัลลอฮ์ ให้อยู่ภายใต้คำสั่งของอัลลอฮ์ เดือนรอมฎอนพี่น้องเป็นเดือนที่เราต้องซอบัรอดทนกับการปฏิบัติศาสนกิจ ไม่ใช่อดทนกับว่าความหิว ว่ามันร้อนเราก็ทนไม่ใช่อดทนแบบนั้นอันนั้นนะก็คือมันอยู่ในรอมฎอนอยู่แล้ว แต่เราซอบัร กับการตออัตกับการ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ เช่น เราซอบัรในเวลาซุโบฮ์เนี่ย เราลุกขึ้นมากินซุฮุรและอยากจะหลับไม่ละหมาดซุโบฮ์ แต่เราฝืนมันเราซอบัรมันด้วยกับการตออัตหมายถึงว่าเราไม่ยอมหลับ เรา รอละหมาดซุโบฮ์ก่อนแล้วหลับ หลังจากนั้นเราค่อยนอน เนี่ยเป็นการซอบัรพี่น้องฝึก แล้วก็พี่น้องบางครั้งเนี่ย เสียงอาซานดังขึ้น แต่เราไม่อยากละหมาด เราอยากจะไปให้ไกลจากมัสยิด คือลักษณะแบบนี้พี่น้องเราต้องซอบัร ว่าใจนะมันอยากจะไปห่างจากมัสยิด เหมือนกับเดือนรอมฎอนพี่น้องเราซอบัรถูกสอนให้ซอบัร ในเดือนนี้ไม่ได้หมายความว่า ท่านไม่อยากกินข้าวในกลางวัน ในเดือนนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่อยากดื่มน้ำ เป็นมนุษย์ที่มีความอยาก แต่ท่านถูกฝึก ให้ซอบัรด้วยกับการไม่กิน ด้วยกับการซอบัรไม่ดื่ม ท่านถูกฝึก ให้อดทนด้วยกับการอยากจะนินทาแต่ไม่นินทา ท่านถูกฝึก จากอาหารที่มันฮาลาล ก็ยังถูกห้ามไม่ให้กิน แล้วก็ท่านถูกฝึกว่าอาหารฮารามนี่อย่าไปยุ่งกับมันเลย นี่แหละครับคือสอนให้เรานั้นมีซอบัรในเดือนนี้ และพี่น้องพลังซอบัรอันนี้ที่เราได้มาจากรอมฎอน ที่เราไม่กินเพราะเรามีความเชื่อว่าอัลลอฮ์เห็นฉันอยู่ ที่เราไม่ดื่มเรามีความเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้น เห็นฉันอยู่ และความเชื่ออันนี้นะพี่น้อง เราอย่าเก็บลิมิตเอาไว้เฉพาะในรอมฎอน เราเอาความเชื่ออันนี้ไว้กับตัวเราหลังรอมฎอนว่าไปด้วยว่าเรา จะต้องละหมาดเพราะอัลลอฮ์เห็นฉันอยู่เหมือนที่อัลลอฮ์ฉันไม่กินในรอมฎอนอัลลอฮ์ฉันเห็นอยู่เห็นฉันอยู่ เราไม่นินทาเพราะอัลลอฮ์เห็นฉันอยู่การนินทาของฉันอัลลอฮ์ฉันเห็นฉันอยู่ เราไม่กินของฮาราม เพราะอัลลอฮ์เห็นฉันอยู่ เราอดทนพี่น้องใจมันอยากจะทำเหมือนกับเดือนรอมฎอนแต่เดือนรอมฎอนเราห้ามใจเรามัดอารมณ์เอาไว้ ใจมันอยากจะกินนั่นแหละในรอมฎอน อยากจะดื่มนั่นแหละน้ำเย็นๆอยู่ข้างหน้ามนุษย์คนไหนบ้างไม่กินไม่ดื่ม แต่เขาถูกสอนให้มัดอารมณ์เอาไว้ว่าอย่าไปสนองตอบตามใจต้องการ อย่าไปสนองตอบตามอารมณ์ต้องการ ให้สนองตอบต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน50องศาก็ช่างมันแต่คำสั่งของอัลลอฮ์ห้ามไม่กินใจอยากกินนัฟซูอยากกินแต่ฉันไม่กิน ให้ฝึกตรงนี้พี่น้อง ให้ฝึกตรงนี้และพี่น้องนี่เดือนรอมฎอนไม่ใช่แค่อดข้าวอดแกงอย่างเดียว อดอาหารอดหลับนอนกับภรรยา แต่รอมฎอนพี่น้องสอนให้เรานั้นรู้จักซอบัตบนการตออัตอดทนบนการทำละหมาดพี่น้องถามว่าพี่น้องมานั่งตรงนี้ลำบากไหมร้อนนั่งติดคนนู้นนั่งติดคนนี้ร้อนไม่ร้อนต้องมานั่งพับอยู่ครึ่งชั่วโมงลำบากไม่ลำบาก อยากจะออกไปอากาศกว้างๆแต่นี่การนั่งนี่พี่น้องกำลังอดทนอยู่เพื่อการทำอิบาดัต การเขานั่งบรรยายยาวๆดาวะมาบรรยายเรานั่งฟังใจไม่อยากจะฟังแต่เราบังคับมัดอารมณ์ของเราบีบให้มันฟังบรรยาย อันนี้แหละคือการซอบัตอดทนบนการตออัตสิ่งที่เราจะต้องฝึกวันนี้เราขาดสิ่งนี้ไปเยอะพี่น้องอิบาดัตเรามีทำได้เล็กน้อยเราก็วิ่งแล้วทำอะไรเราไม่ถาวร เราไม่เข้มแข็ง เพราะว่าเรา ได้ฝึก ได้ยศได้เกียรติได้ประกาศนียบัตรอันนี้ในรอมฎอนแล้ว แต่เราไม่เอาไปใช้หลังรอมฎอน มันก็น่าเวทนาเรียนหมอมาแต่ไม่รักษาคนไม่รักษาคนเรียนวิศวะมาแต่ไม่เขียนแปลนบ้าน เรียนเกษตรมาแต่ไม่ทำการเพาะปลูก มันก็เป็นเรื่องที่น่าเวทนาได้ประกาศนียบัตรแห่งการอดทนการทำความดีแล้วในเดือนรอมฎอนแต่หลังจากรอมฎอนไม่เอามันมาปฏิบัติ แล้วอย่างพี่น้องในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่เราจะต้องเอื้อ เรามีความเอื้อกับมนุษย์นี่ น้อยมาก ตัวใครตัวมันต่างคนต่างหากินกัน ต่างคนต่างวิ่งก้าวกระโดดเข้าไปข้างหน้าการที่ยื่นมือไปช่วยเหลือส่งความรักไปช่วยเหลือคนแบบนี้พี่น้องมันมีน้อย เดือนรอมฎอนพี่น้องอัลลอฮ์บอกกับเราว่าท่านนบีบอกกับเราว่าการที่เราเอาอาหาร ไปให้คนละศีลอดหรือว่าให้คนเขากิน อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเรา และพี่น้องการเลี้ยงอาหารการช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกัน เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง และรอมฎอนนี่แหละพี่น้องสอนให้เรารู้จักเอื้อให้กับซึ่งกันและกัน ให้อภัยกัน และไม่ใช่แค่อภัยอย่างเดียวยื่นมือไปช่วยเหลือเขาด้วย ยิ่งในวงคณะญาติญาติคนไหนที่ลำบากญาติคนไหนที่มั่งคั่งมั่งมีควรจะเอางบเอาทุนหาแผนการอะไรต่างให้กับญาติพี่น้องอีกคนหนึ่งพี่น้องได้ดูแลกันแบบนี้แล้วก็ขยับไปสังคมรอบนอกพี่น้องนะเดือนรอมฎอนพี่น้องสอนให้เรานั้นปฏิบัติในสิ่งนี้นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้อง ที่รอมฎอนมาสอนให้เรามีความตระหนักอยู่ตลอด ก็คือว่าตอนนี้หิวไหม หิวกระหายไหมกระหาย แล้วทำยังไงล่ะ เวลาอนุญาตให้ดับกระหายให้ดับหิวหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ใช่ไหมใช่ แล้วทำยังไง ก็ในเวลาก่อนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็ต้องออกไปตลาดไปซื้อขนมหวานไปซื้ออาหารไปซื้อปลักซื้อปลาซื้อปลาซื้อเนื้อซื้ออะไรมาเตรียมการไว้เพื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าฉันจะได้ระบาย ฉันจะได้ผ่อนคลายฉันจะได้กินอาหารที่ฉันได้เตรียมเอาไว้ นี่คือรอมฎอน แต่ปรัชญาอันนี้แหละพี่น้องเอาไปคิดกับชีวิตประจำวันว่าฉันจะต้องตาย และฉันจะต้องเตรียมเสบียงไปเหมือนที่ฉันต้องเตรียมเสบียงในตอนมักริบตอนรอมฎอน ถ้าพี่น้องบวชไม่เตรียมเสบียงมักริบพี่น้องจะไม่มีน้ำดื่ม มักริบพี่น้องจะไม่มีอาหารกินถ้าพี่น้องไม่เตรียมเสบียงเอาไว้ในชีวิตประจำวันหลังพี่น้องจากโลกนี้ไปแล้วพี่น้องไม่มีเสบียงที่จะใช้ในอาคิเราะห์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวันเดียวพี่น้องลองไม่ต้องเตรียมเสบียงดู รอมฎอนไม่ต้องเตรียมพี่น้องจะเกิดปัญหาขนาดไหนน้ำอยู่ไหนอินทผลัมอยู่ไหนอาหารพี่น้องจะวุ่นวายหมดและถ้าพี่น้องไปอาคิเราะห์ไม่เตรียมเสบียงไปมันจะวุ่นวายสักขนาดเลยอัลลอฮ์ก็กำชับแล้วว่าอย่าได้มาหาฉันตราบใดที่ไม่สวามิภักดิ์ไม่ชำนนไม่มีเสบียงมามันเป็นเรื่องที่ขาดทุนยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับนี่คือรอมฎอนให้ความรู้อันนี้กับเราด้วย